ปีพุทธศักราช 2568 อัตราการรู้หนังสือดีขึ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินหน้าบูรณาการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย สภาการศึกษาจับมือกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำรวจอัตราการรู้หนังสือของคนไทยเพิ่มขึ้น ปลุกความหวังการศึกษาไทยขยับขึ้นในเวทีโลก เลขาธิการสภาการศึกษาเผยผลวิเคราะห์การจัดอันดับทางการศึกษาการศึกษาไทยรั้งท้ายอาเซียนจริงหรือไม่แนะ 3 แนวทาง การดูผลการจัดอันดับการศึกษาอย่างมีสติและเท่าทัน สภาการศึกษาเตรียมทำ Education in Thailand 2025 สภาการศึกษาระดมนักคิดอัปเดตการท้าทายการเรียนรู้เปิดไอเดียภาพอนาคตการศึกษาไทยที่สังคมคาดหวัง สภาการศึกษาเสริมความรู้วินัยข้าราชการพลเรือน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแก่บุคลากร สภาการศึกษาหารือสถาบันสถิติแห่งยูเนสโก เสริมความร่วมมือข้อมูลสถิติการศึกษาไทยสู่ระดับสากล สภาการศึกษาร่วมกับหน่วยงานจัดการศึกษาร่วมยกระดับขีดความสามารถการศึกษาไทย สภาการศึกษาร่วมกับศึกษาธิการจังหวัดลำพูนนำร่องขับเคลื่อน Credit Bank สู่การปฏิบัติ สภาการศึกษารับข้อสั่งการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพิ่มพูนชิดชอบ จัด OEC Big Cleaning Day 2568 สภาการศึกษาร่วมถอดบทเรียนพัฒนาแนวทางรับรองคุณวุฒิ NQF สำหรับเยาวชนยอดทักษะฝีมือเวที World Skill สภาการศึกษาหนุนครูใช้งานวิจัย สร้างสรรค์นวัตกรรมพัฒนาการเรียนการสอน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพิ่มพูนนัดหารือหัวหน้าหน่วยศึกษาธิการเร่งยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยใช้องค์ความรู้จากPISA สภาการศึกษาค้นเคล็ดลับแห่งความสำเร็จเมืองแห่งการเรียนรู้ต้นแบบระดับโลก สภาการศึกษาเวิร์กช็อปคิดเชิงกลยุทธ์ใน The Professional Skill Up Program เพิ่มทักษะจำเป็นของโลกการทำงาน
ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางของสภาการศึกษาเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญ